สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับครูดวงนะคะ การงานอาชีพ วันนี้นะคะมาเรียนงานประดิษฐ์กับครูดวงกันนะคะ ก่อนอื่นน้องมาดูความสำคัญ และประโยชน์ของงานประดิษฐ์กันนะคะ ประโยชน์ของ งานประดิษฐ์และความสำคัญนะคะ ทำให้นะคะวัสดุที่มีอยู่นะลูกสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรนะคะที่มีอยู่ด้วย ฝึกให้เกิดความคิดสร้างสรรค์นะคะซึ่งความคิดสร้างสรรค์นี้มีอยู่สี่ลักษณะนะคะมีตั้งแต่เรื่องของการมีความคิดริเริ่มมีความคิดแปลกไปจากคนอื่นทำงานนะคะแปลกไปจากคนอื่นความคิดที่เกิดจากความคิดของตนเองนะคะความคิดสร้างสรรค์ประเภทที่สองก็คือคล่องในการคิดคิดได้เร็วคิดได้ คล่องตัวนะคะทำงานได้เร็วนะคะมีความคิดแบบยืดหยุ่นนะคะก็คือรู้จักดัดแปลงเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆนะคะความคิดสร้างสรรค์ต่อไปก็คือเป็นความคิดแบบละเอียดประณีตนะคะในการทำงานนั่นเอง นะต่อไปประโยชน์นะคะที่ได้ก็คือจะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในการประดิษฐ์สิ่งต่างๆ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้เองนะคะอ่าและก็สามารถประดิษฐ์ นะคะขึ้นมาอาจจะสร้างเป็นรายได้ขึ้นมาได้ด้วยนะคะ อ่าแล้วที่สำคัญนะคะฝึกนิสัยการทำงานรู้จักประหยัด นะคะความคล่องในการคิดในการอดทนในการทำงานนั่นเองนะคะต่อไปน้องมาดูว่านะคะประเภทของงานประดิษฐ์นะคะงานประดิษฐ์เป็นการนำวัสดุหรือเศษวัสดุในท้องถิ่นนะคะมาทำเป็นชิ้นงานเกิดชิ้นงานใหม่ๆนะคะ ซึ่งแบ่งได้เป็นสามประเภทนะคะประเภทที่หนึ่งการประดิษฐ์ของเล่นนะคะให้ความสุขสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะมีความคิดสร้างสรรค์พัฒนากล้ามเนื้อมือความเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อต่างๆนะคะประเภทที่สองงานประดิษฐ์ของใช้นะคะเอาไปใช้สอยในชีวิตประจำวันประเภทที่สามของประดับตกแต่งนะคะใช้ตกแต่งให้สวยงามแปลกใหม่หรือตกแต่งเสื้อผ้าตกแต่งอาคารสถานที่นะคะ ต่อไปน้องมาดูว่าเครื่องมืออุปกรณ์และก็วัสดุที่ใช้ในการทำงานประดิษฐ์ซึ่งมีความจำเป็นนะคะและก็ต้องเลือกใช้ให้เหมาะกับงานเพื่อให้งานนั้นสำเร็จสมบูรณ์สวยงามประหยัดเวลาในการทำงานมาดูตัวอย่างกันนะคะเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์นะคะประเภทตัดก็มีคัตเตอร์นะคะใช้ตัดใช้กรีดวัสดุอย่างเช่นกระดาษหรือพลาสติกนะคะหรือจะเป็นมีดตัดไว้ตัดกิ่งไม้ที่มีขนาดเล็กไม่หนามากนะคะ กรรไกรใช้ตัดวัสดุบางๆจะเป็นกระดาษชนิดแผ่นใบไม้แห้ง ผ้านะคะหรือจะเป็นพวกวัสดุเนื้อบางนะคะให้ขาดจากกันทีนี้การใช้กรรไกรต้องใช้หรือจับให้ถนัดมือในการทำงาน ต่อไปนะคะค้อน นะคะใช้สำหรับตอกตะปูเคาะทุบวัสดุต่างๆนะคะให้ได้รูปทรงยึดได้ติดกันนะคะคีมใช้จับถอนวัสดุอย่างเช่นตะปูหรือลวดนะคะเลื่อยฉลุใช้สำหรับตัดหรือแผ่นตัดแผ่นไม้นะคะให้มีขนาดตามต้องการนะคะกาวใช้ติดกระดาษหรือใช้ติดวัสดุประเภทผ้า หรือเป็นไม้นะคะอาจจะใช้กาวพลังช้างนะคะ ถ้าเป็นกระดาษก็เป็นใช้กาวลาเท็กซ์นะคะอุปกรณ์เครื่องเขียนพวกสีนะคะหรือดินสอสีนะคะสีไม้สีน้ำพู่กันใช้ระบายให้เกิดความสวยงาม ต่อไปนะคะน้องมาดูกระบวนการในการทำงานประดิษฐ์กันบ้างนะคะในการทำงานประดิษฐ์ จะต้องมีกระบวนการเพื่อกำหนดให้การทำงานนั้นมีความคล่องตัวนะคะ เอามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ กระบวนการของงานประดิษฐ์ข้อที่หนึ่งกำหนดปัญหาและความต้องการนะคะเป็นการกำหนดว่าเราจะประดิษฐ์ของใช้ประดิษฐ์ของเล่นหรือประดิษฐ์ของตกแต่งอะไรนะคะต้องกำหนดขึ้นมาก่อนจากนั้นนะคะเราก็ไปหาข้อมูลรวบรวมข้อมูลนะคะว่าต้องใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างมีขั้นตอนการทำอย่างไรนะคะการรวบรวมข้อมูลหาได้จากหนังสือนะคะผู้รู้หรือจะเป็นพวกนะคะอินเทอร์เน็ตนะคะจากนั้นเอาข้อมูลที่รวบรวมมาได้มาคิดออกแบบนะคะร่างภาพของใช้หรือของเล่นหรือของตกแต่งสิ่งเหล่านั้นที่จะประดิษฐ์ขึ้นมาก่อนนะคะให้มีด้านกว้างด้านยาวนะคะจากนั้นจึงเตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่จะประดิษฐ์ขึ้นมานะคะให้ครบถ้วนแล้วทำงานตามขั้นตอนจนเสร็จนะคะขั้นตอนต่อไปเป็นการประเมินผลชิ้นงานตรวจดูความเรียบร้อยนะคะถ้ามีข้อบกพร่องของชิ้นงานก็จะได้ปรับปรุงแก้ไขนะคะนี่คือกระบวนการของการทำงานประดิษฐ์ ต่อไปนะคะน้องมาดูตัวอย่างกระดานหมากฮอสนะคะเป็นงานประดิษฐ์ประเภท ประเภท ของเล่นถูกต้องนะคะ กระดานหมากฮอสนะคะ เป็นการประดิษฐ์ของเล่นอาจจะใช้กระดาษลังกระดาษนะคะที่มีลักษณะเนื้อแข็ง หรืออาจจะเป็นนะคะกระดานก็ได้นะคะทีนี้วันนี้นะคะเรามาออกแบบกระดานหมากฮอสให้นักเรียนสังเกตดูนะคะกระดานหมากฮอสเนี่ยจะมีแถวละ แปด ช่องนะคะอ่าแล้วก็มีการสลับสีนะคะให้นักเรียนสังเกตดูนะว่ามันจะอยู่ในรูปของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะให้นักเรียนออกแบบกระดานหมากฮอสลงในสมุดวิชาการงานนะคะการออกแบบก็คือการใช้ดินสอมาวาดเป็นภาพร่างของกระดานหมากฮอส ให้นักเรียนใช้สีนะคะที่ตัดกันซึ่งจะได้ดูเห็นเด่นชัดนะคะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนลงมือทำนะคะลงในสมุดวิชาการงาน สำหรับวันนี้นะคะครูดวงขอจบในเรื่องของงานประดิษฐ์ของเล่นกระดานหมากฮอสไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ